เป็นสาวเต็มกาย
ไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบ ผู้ที่กล่าวหา
หาผู้ชายถูกใจไม่ม
ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไร มาเปรียบเทียบบีนโลกมนุษย์เนี่ย
เมื่อคืนฝันดีน่าตบ
โลกมนุษย์ ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบกับคนเหล่านั้น
ฝันว่าพบ ผู้ชายยอดด
ที่มาใส่ร้ายลุงพลกล่าวหาลุงพล
ี พามาเที่ยวดูหนัง
ทุก เรื่อง นะครับ ทุกเรื่อง
พามานั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกลำดวน
นะครับ มีหลายครั้งที่ป้าแตน
ส่งให้ด้วยสี
อยาก
เสียบหูให้ตั้งหลายหน
พูดอะไรออกมาตลอดก็ถูกขู่
เสียบหล่นเสียบหล่น
จะดำเนินคดีพอจำได้ไหมครับ
ตั้งห้าทกที
ที่ป้าแตน
อะตกใจตื่นนอนตีสี่
พยายามอธิบายว่าความไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมอะไรสักอย่าง
มา เสียดายจัง
จนถูก้
เฮ ย
ขู่
เสียดายจั
ป้าแตน
ง
ป้าแตนถูกขู่สิไม่ใช่
ตีห้าไม่ถึงก็จวน
ป้าแตนถูกขู่ จำได้ไหมครับ
คิดทบทวนเรื่องฝันฉันน
ที่ป้าแตนมาพูดอะไรสักข้อห้าข้อหรืออะไรทำนองนั้นน่ะ
ี้
ที่เขา
ผู้ชายอะไรน่าหยิก
น้อยเนื้อต่ำใจจนต้องระบายออกมาขนาดชาวระบาย
กะซีกะซิก น่ารักน่าตี
ขู่ครับขู่จะฟ้อง
เพี้ยนมาออดอ้อซอ
นะ
ทำสนอมากม
ใช่ครับ คือมันทำให้ลุงพีลป้าแตนเนี่ย
ฝันว่าคิดอยู่วามวาม
เสียอกเสียใจ มากถ้าเขาไม่ทนไม่ต่อสู้ไม่ขันติ
ถ้าถูกลวนลาม จะทำไงดี ความคิด
ยืนอยู่ครอบครัวนี้จะยืนอยู่ไม่ได้จนทุกวันนี้
คงหยุดลงปั๊บอหมุบหมับหนบหนับ เขาจับเขาจี
ดังนั้น
อะตกใจตื่นนอนตีสี่ แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง เต้า เต้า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  เต้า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  เต้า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  ตีห้าไม่ถึงก็จวน อุ๊ย ทำไมลูกตาเป็นแบบนี้ หลับฝันดีครับทุกคน วันนี้ไปเฝ้าลุงที่ศาลทั้งวัน เพลีย ขอนอนกันนะ เอามานอนหันตูดให้คนได้ไงเนี่ย อยู่ดีก็มานอนหันตูดให้คนนี่ ไอเนี่ย นอนหันตูดให้คนทำไมเนี่ย ติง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 เอ้ยน่ารักจังเลยเป๊กเป๊ก เป๊กเป๊ก เป๊ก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  ตีห้าก็ถึงก็เจือนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ว่าชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซิกน่ารักน่าตี เฮียนมาอ่อนอ้อซอ ตั้งสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่ามาถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอหมบหมับหมบหนับเขาจับเขาจี้ ตกใจตื่นนอนเสียนี่ ไม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง เดี๋ยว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 อุ๊ยมานอนหันหลังให้กันทำไมเนี่ย อ๋อย อ๋อยอ๋อย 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 อ๋อย อ๋อย ฝันดี ลาตรีสวัสดิ์เอ้ยโลกโมโอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนอ้วนอ้วนนอนตัวกลมเลยดิ เอ้ยนอนตัวกลมเลยเอ้ยน่ารักจังเลยเอ้ยน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ช่องพลา1689 Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหน้าหนูว่าน้องอ้วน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  อ้วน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  อ้วนอุ้ยนอนนี่น่ารักเอ้ย